สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนผู้ทุกคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปซักยาเนาะหรือว่า ฉีดยาวัคซีนนั่นแหละเนาะพี่น้อง ไปฉีดยาวัคซีนอยู่พุ่นแหละพี่น้องอยู่บ้านนาคามพุ่นแหละเนาะสุขสดาบ้านนาคามพุ่นแหละเนาะ ไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องบ่าวสุดาก็เดินทางมาฮอดบ้าน ต่างหลางแล้วเนาะสิข้ามไปนาคามภาคพุ่นแหละเนาะพี่น้อง นั่งถ่าเหือเนาะ นี่ก็จะเป็นทีมงานบ้านบาสุดาเบิดเนาะมาซักยาเนาะพี่น้อง ถ่าเหือมาเนาะ สิข้ามไปพาคนเนาะ เอารถไถมาคือเก่าพี่น้อง จอดพามานี่เนาะ เหือมาเลยพี่น้องเดี๋ยวลงเหือกันเนาะ ก็รถจักร ก็ข้ามได้เนาะพี่น้อง ไปรอบนึงเนาะพี่น้องเพราะว่าคนมันหลายเนาะว่าสุดาก็อยู่ถ่ายรอบสองเนาะ ข้ามไปฟังพูนแล้วพี่น้อง ฟังพุ่นสิเป็นบ้านนาคามเนาะ เป็นบ้านนาคามฟังพุ่น มันก็สิเป็นน้ำเสเนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำเส นี่เฮียมาเนาะพี่น้องมารอบที่สองเนาะ
โอ้ย
ไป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 
มาที เห็นหน้าเห็นตาดิเอาไว้หน้าตาจะแบะเอาบ่
ไป เออมา เป็นรอบที่สองเนาะพี่น้อง บรรยากาศข้ามฟากพี่น้องเอ้ย อืมหอดฟังนี่เนาะพี่น้องหอดฟังบ้านนาคามเนี่ยเนาะ
ขามาขอหน่อยเอาเด้อ
ก็ย่างไปเนาะพี่น้องนี่ มองสุขสลาเนาะอาจจะไปฉีดหมองนี่แหล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบรรยากาศทาง ด้านนอกเนาะพี่น้อง คนก็บ่ทันได้มาได้เนาะ คนก็กำลังทยอยมาเนาะ บรรยากาศทางด้านนอกเนาะคนก็บ่ทันได้เนาะ ทยอยมาเรื่อยๆนะเนาะพี่น้อง ก็แพทย์เพิ่นก็บ่ทันได้มาเนาะพี่น้องก็เลย ท่าแพทย์เพิ่นก่อนเนาะ แพทย์เพิ่น ผู้ซักกันเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะก็ นั่งท่าเพิ่นจักคราวหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็คนก็กำลังมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง มาเพิ่มเรื่อยๆ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศทางด้านในเนาะพี่น้อง เป็นบรรยากาศด้านในเนาะ ก็รอท่าเอิ้นตามชื่อเนาะพี่น้อง เอิ้นตามชื่อเนาะเอิ้นชื่อไผกับ ผู้นั้นไปนะพี่น้องเนาะ ไปซักกันเนาะพี่น้องไปฉีดเนาะ ก็ท่าเพิ่นเอิ้นตามชื่อเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฮอดคิวบ่าวสุดาเนาะ บรรยากาศทางด้านในเนาะพี่น้องก็สิบ่ได้ถ่ายใกล้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าคนมันหลายเนาะ มันก็สิเอิ้นตามชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นตามชื่อที่บัตรเฮาก่อนนะเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องวาสุดาก็ ซักแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิ เมื่อเนาะก็ยังเหลือคนบ่ทันได้ซักบักหลายเนาะพี่น้องเอ้ย วาสุดาก็สิเมื่อเนาะพี่น้อง ย่างไป หารถไถฟังฝุ่นพุ่นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่ารถไถจอดทางฝุ่นเนาะ นี่เนาะพี่น้องบาสุดาก็มาหอนเฮือนเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นใบซักยาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นใบซักยาบาสุดาเนาะ ครบเบิดสองเข็มเลยเนาะพี่น้อง ก็ครบเบิดสองเข็มเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็น อันนี้เข็มแรกเนาะพี่น้อง นี่เข็มที่สองเนาะ อันนี้ก็สิเป็นชื่อเนาะชื่อบาสุดาเนาะ เป็นชื่อเนาะชื่อบาสุดาอันนี้ก็ นามสกุลเนาะพี่น้องนามสกุลจำปาทองเนาะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าสุดาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง